รอบนี้ เอาขึ้นมาพี้เลย ว้าย ถืกท่ม ท่ม มันท่ม โอ้ย รอบนี้ไหม รอบนี้ไหม เฮ้ย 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 ว้าย อลังการเลย อลังการเลย โอ้โห เอา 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 สวัสดีครับ หาปลาคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้หาปลาน้อย เอาทีมงานมาหาปลาน้อย มากันหลายคนอยู่ กุดเชียงสา ลำน้ำสาขากุดเชียงสา ประตูน้ำโขงชีมูล ประตู 2 พี่น้อง ลุ้นกัน ม่วนๆ ล่ะมื้อนี้ ฝนลิ่นๆ จักหน่อย เอา ไป ไป โอ้ อุ้ย น้ำเลิกอยู่ดิ เอาเลิกแน่ ตื้นแน่ เป็นบางจุดพี่น้อง เอาเลยวะ เอาเลยเลย โอ้ย ได้เลยนี่ ไปแล้วผืนแรก โอ้ย สวยพี่น้อง สวย เอาผืนสองอันสิจัดเลย เอาอันสิจัด ไป ผืนสอง ผืนสาม ฝนกะลิ่นจักหน่อยพี่น้อง เอาเลยหัวเอาเลย สุดยอดเลยมื้อนี้ ไป ผืนสาม เอาทีมงานกระจายโตกันไปแล้ว แหถี่แหห่าง สิเล่นแหถี่ก่อน เจ็ดคนแปดคนนี่แหละพี่น้อง สิซุ่มกันพะนะ เอาเดิน เดินอยู่พี่น้อง เดินคนละฝั่ง เอาสิซุ่มกัน เอา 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 เอา
ไกลในมันเลิก เอ้า มันเข้าบ่ได้
<laughs> โอ้ สิเข้าบ่เนาะพี่น้อง อ๋อ มีลุ้นได้บ่หลายๆ ผืนนี่ ตึกหยังเนาะพี่น้อง
ตึกปลาน้อย
ปลาน้อย นี่พี่ เบิ่ง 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 มีตึกจักเม็ดบ่
เออ ปลาแยงตัวนึง
อุ้ย ปลาขะแยง ขะแยง ขะแยง เอา ซุ่มเทื่อที่สอง ผู้ปลดปลาอยู่ก็มี ซุ่มไปเรื่อยๆ พี่น้อง
น้ำขึ้นเนี่ยเลย
เอาอีกชุด อีกชุด วานสนั่นสะ เอา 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 มีลุ้นบ่ เอา บัดนี้ก็ถืกปลาขะแยงอยู่พี่น้อง ถืกบาทละโตสองโต เก็บเล็กผสมน้อยไปก่อน ปลดยาก เขา เอา เอา ทีมงานสู้ไป โอ้ บ่อนพอดี เอา ใต้สะพานโขงชีมูลพี่น้อง หาอยู่หากิน วิถีชีวิตบ้านๆ ย่างไปเรื่อยพี่น้อง มื้อนี้ลาดตระเวนปลา เอา ลาดตระเวนปลา ไปฮอดสะพาน สิเป็นได ไปแล้ว ไปแล้ว สิซุ่ม โอ้ น้องหัวเคยเห็นตัวใหญ่ๆ ดิ้นอยู่วะ เอา ตามมาพง เอา ตระเวนปลาไปเรื่อยๆ ฝั่งนั้นสี่พี่น้อง ฝั่งนี้สาม เอา ฝั่งนี้สาม อ๋อ พี่น้อง เอาแล้ว เอาแล้ว เอา ไปแล้ว เอา โอ้ เจ็ดผืน เอา ห้าวแล้วพี่น้อง คุ้มเบิ่ง คันถืกปลาใหญ่กะจั่งคุ้ม ส่วนมากสิปลาขะแยงพี่น้อง เอา สันโท่มฝูงปลากะสิได้ บ่ทันโท่มอยู่ บ่ได้สิโท่ม มันมีคนโท่มเด้ เอา ได้แล้ว ได้แล้ว เอา เบิ่งน้องพวกนี่แหละอยู่ไกล เสียนอัน เฮ้ย นี่จูปลายัง โอ้ ขะแยงหลายพี่น้อง ถืกทุกเทียอยู่แต่ว่า แห่งบ่ทันถืกหลาย เฮ้ย นั่นอันก็ถืก โอ้โห สอง สาม เห็นบ่ โอ้ ตัวนี้
บ่ฟ้าว บ่ฟ้าว
บ่ฟ้าว บ่ฟ้าว
โอ้ ฟ้าวนะ เตรียมเหียอยู่
โอ้ งาม งามอยู่ งามอยู่ ได้เก็บอยู่ โอ้ เข้าเป้าเลย
ไปยัง
ปลาสร้อย ปลาสร้อย อาหารเที่ยงพอดี โอ้ สองแต้ม เอา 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 ปล่อยอีกชุด โอ้ ม่วนไปแบบหนึ่งพี่น้อง หาปลาแบบนี้ เอา วันนี้ก็ห้าว เอาปลาหน่อยพะนะ ปลาสร้อย ปลาขะแยง ปลากด เอา เก็บแล้ว ไปแล้วพี่น้อง เรียงแถวใส่ลายเลย ปานหน่วยลาดตระเวนว่ะ ไปแล้ว ไปแล้ว เรียงแถวใส่ลายฝั่งนี่ ฝั่งผุ่นมีสาม เอาเลยพะนะ เอา ตีเข้ามา ตีเข้ามา
วันนี้ออกชุดจอมเลยป่ะนี่
มาแล้ว โอ้ โอ้ นี่ <laughs> ก็เบิ่งดีแต่พี่น้อง หวานไหม สนั่นเลย
ไม่ มันโขดหิน
โขดหินติ โอ้ย เพี้ยวขึ้นแล้ววะ เต็มแหแล้วเลย โอ้ ได้อยู่ เก็บอยู่ โอ้ย จูสิถือว่างวดนี่ โอ้ย จอก โอ้โห จอกไง จอกไง อ๋อ เห็นแล้ว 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 โอ้ เสียงฮ้องจอกๆ เลยว่ะ
ฮ้องจอกจอกจอกปานนั้นเลย
โอ้ ได้เก็บอยู่พี่น้องนะ หลายแต้มอยู่ สามสี่แต้ม
มันบ่เลิกดอก
ปลาอีแปง เก็บไป อีแปง ปลาเก เอาปลาจอกพี่น้อง
นี่หมดแล้วเด้อผม
หลายตัวอยู่
คือน้องพงพ่อยังวะ เฮ้ย ปลายังวะ
ปลาทูทะเล
ปลา โอ้โห ปลาคือปลาอยู่นั่นแต่ว่า พง ใส่ ใส่ เออ โอ้ สวยเลยปลาสีนี่วะ
เออ
สีงามเนาะ
แม่นครับ บ่เคยเห็นเลยบัดนี้
ลายงามขนาดเลย ดิ้นเด้อ เสือข้างลาย เอา ไปกันเถอะ เก็บแล้ว เก็บแล้ว โอ้ ปลาตัวนี้ไหม โอ้ ใส่แล้ว ใส่แล้ว โอ้ แถวบ้านได้เลิกก็ได้ปลาใหญ่เห็นป่ะเนี่ย สวย สวยอัน เอา พี่น้อง พอได้เก็บบ่ได้ โอ้ ปลานี่นี่มันเลิกๆ
มันเลิกเราต้องมีโขดหินที่นี่ก็ปักโขดหินนี่
เป็นโขดหินเขาปักไว้พะนะ
เอาขึ้นมา ผมว่าให้กินข้าวนี่
คุณแม่ยายจูก็ได้เก็บอยู่พี่น้อง นั่น อุ้ย หลายตัวตัวนี้ไหม เอาหยงพวกน้อยเนี่ย นั่น เว้ย
มันบ่ยืน
โอ้ย หลายตัวอยู่ หลายตัวอยู่
ยืนบ่ได้เด่น
ยืนบ่ได้ เห็นหมื่นพี่น้อง หมื่น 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 เอา เอา เอายายจูแล้วสิจัดเลย น้ำไหลจักหน่อยใต้สะพาน โขดหินเยอะ หินเยอะ หินเยอะ เอา ได้สองแต้มอยู่บัดนี้ สองแต้ม สองแต้ม ปลาเก แม่นบ่ ปลาเกเด้เนาะ ปลาใหญ่แม่นบ่ อุ้ย นี่
ได้แล้วนะ มันเป็นแนวบ่ทันเขากระทั่งว่าของเดี๋ยวมาบานนี่
อู้
เฮ้ย
ใช่ ใช่ ถืกอยู่บ่ ถืกตัวใหญ่
ตัวใหญ่ ปลาขาวใหญ่ เออ
ปลาขาวแม่ ปลาขาวแม่ ปลาขาวแม่
ปลาขาวยังตัวใหญ่ ปลาขาวใหญ่
ตัวนี้เนาะ
ตัวใหญ่เนาะ ไม่ได้ถามเนาะ
โอ้ ใหญ่ตัวนี้ไหม โอ้โห เราได้ตัวใหญ่เลยพี่น้อง พุ่นพุ่น โอ้ น้ำเลิก ว่าน้ำเลิกได้วะ
ปลาขาวแม่
ปลาแม่ ปลาแม่ เมื่อหันกับปลาจอกไง บัดนี้กับปลาขาวใหญ่อีก
เดี๋ยวสินะ
ไปเบิ่ง ไปเบิ่งยัง อึ๊บ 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 โอ้ เห็นปลาใหญ่เนี่ย ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่ ปลาแม่ ปลาขาวพี่น้อง วุ่นวายจังหน่อยพี่น้อง ใต้สะพาน โขดหินเยอะ เป็นหินสร้างสะพาน เป็นหินเก่า สะพานพังเขามาเฮ็ดใหม่อีก เออ เอาปล่อยแล้วพี่น้อง หาอยู่หากิน หาปลาพี่น้อง มาอีกรูปแบบหนึ่งมื้อนี้ ตระเวนปลา หว่านห้าวไปเรื่อยพี่น้อง หาปลาน้อย เฮ้ย พี่ยัง น้ำตื้นมานะ สบายเลยแล้ววะนี่ เอาออกสะพานนี่พี่น้อง สูงขนาดเลย เอาไป เบิ่งพี่น้อง มาอีกแบบหนึ่งมื้อนี้ ทีมงาน ฝนกะตกริน พุ่น อันนี้เป็นสะพานน้ำพี่น้อง น้ำจะไหลข้ามนี่ล่ะ เป็นร่องน้ำ ทางล่างเป็นน้ำ พุ่น ทีมงานอยู่ข้างล่าง เก็บปลากันอยู่ พุ่นละ ยาวลงไปเรื่อยๆล่ะ ห้วยนี่ก็สิไหลลงน้ำชีพี่น้อง สิมีประตูน้ำ โขงชีมูล อ๋อ ทีมงานสิขยับไปนี่ พี่น้อง ขยับไปทางหน้านี่ นี่เพิ่นก็หว่านอยู่ทางพุ่นอยู่ โอ้ น่าจะโอเคอยู่ บรรยากาศสุดยอดเลยมื้อนี้ บอน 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 คือ แต้มคือ มุมสูง มุมสูงพี่น้อง เอา สิจัดเลย ขึ้นแหแล้วแต่ละคน เอาบอนเท่านะ เอาเสียแต้มปล่อยเลยบัดนี้
มึงบอนบ่
โอ้โห สวย โอ้ ฮีเพียก็ไป จัดกลางน้ำเลยพี่น้อง โอ้ งามงาม ห้าวเลยว่ะ เหียของ เหียของ เอาหัวจัดเลยหัว นี่ข้างๆเสียแต้มน่ะ หัวจัดเลยหัว สวย เอาละ เซียนแต้มมาเต็มแห เป็นหยังน้อเต็มแห เฮ้ย เต็มแหอีหลีวะ เฮ้ย ยุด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 พะนะ ได้อยู่เด้ ได้อยู่เด้ พี่น้อง เอาพงกับบ่ยอมวะ โชว์หน่อย อันยะ อันยะ อุ้ย ปลากระแยง อุ้ย หลายอยู่ หลายอยู่ เออ หลายอยู่ หลายอยู่ ขยง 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 เอาพงที่ปล่อยเลยปะ พงที่ปล่อย โอ้ เออเบิ่งเบิ่งยายจูจัดบัดนี้ <laughs> ยายจูจัด โอ้ปลากระแยงหลายเป็น10เล่นบ่แต้ม ปลากระแยงเป็น10บาทละ10ตัวก็โอเคแล้ว ปลดยากน้อยหนึงแต่ว่าก็คุ้ม เอาเบิ่งยายจูดอกนี่กันยังสิลงไปเบิ่ง เอาละไปแล้ว พี่น้อง วานมาได้พักหนึ่ง ได้เก็บอยู่พี่น้องปลากระแยงกันโอเคอยู่ เอาทีมงานคุณ เป็นการหาปลาอีกรูปแบบหนึ่งฝนก็ตกลิ้น โอ้ยตกตลอด เอาปลากระแยงดึงขึ้นพอได้เก็บทุกคนอยู่คุณ ได้อยู่ได้อยู่ ได้เก็บได้เก็บอยู่พี่น้อง โอ้นั่นนั่นไอ้พี่ก็ได้ โอ้นั่นนั่นนั่นขยงขยง เก็บอยู่เรื่อยๆพี่น้อง เอาในร่องน้ำนี่แหละลำห้วย กุดเชียงสา หาปลาวันฝนตกพี่น้องฝนก็ตกลิ้นไปเรื่อยๆอยู่ ทีมงานก็หาปลากันไป น้องหัวว่าที่จัดหมองนี้เลยพี่น้องไป วานสู้กันอยู่พี่น้อง ปลาก็ได้อยู่มันเป็นปลาหน่อยมื้อนี้มาอีกรูปแบบหนึ่ง หาไปเรื่อยๆตามลำห้วยนี่แหละลำห้วยกุดเชียงสา ปลาขยงเฮ้ยปลายังตัวใหญ่เด้อแต้มปลายัง
บ่ถือว่าโทษมาเลย
เอาละเสียนแต้มไปเบิ่ง ไปเบิ่งอู้รอบนี้คือวะ
ถึงแล้วถึงแล้ว
ถึงแล้วถึงแล้วเอาไปเบิ่งไปเบิ่งเข้า รอบนี้ได้เก็บอยู่นี่ ปลาน้อยมื้อนี้ปลาน้อย โอ้ย <laughs> ปลาใหญ่ตก
ปลากันแย่งอย่างเดียว
ขยงขยง นั่นๆเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วโอ้งามงามงาม ใสสวย เป็นหลายตัวอยู่ตัวขยง
หลายตัวอยู่ เต็มแหเนี่ย
เอาได้พี่งามอุ้ยเที่ยวนี้งามวะแต้มเที่ยวนี้งาม
อันยะเลย
อ๋อเบิ่งเบิ่งเที่ยวนี้กัน เก็บไปเรื่อยๆเลยพี่น้องมื้อนี้
ไปเรื่อย
เที่ยวนี้สวยเนาะ นั่นเว้ย
งามคักงามคัก
นี่งามงามเที่ยวนี้ โอ้โอ้โอ้
งามคักงามคักเที่ยวนี้
ไม่มีปลาจอก ปลาเก อ๋อหกเกโตเลยมัน หลายหลาย โอ้หลายตัวนี่แม่รอบนี้ เก็บ โอ้อ่อนหย่อนนี่คุย ปลาโถมันธรรมดาตัวนี้ โอ้โอ้โอ้ขยงก็ยังหลายอยู่นี่เอาพี่น้องโอเคเลยมื้อนี้ เอาสุดยอด หัวจัดเลยวะหัวจัด มาบ่หมานอย่างไรมาเบิ่งกันนะ
บ่หมาน
มันคือดินแหนกๆอยู่โอ้เหยียบเหยียบเหยียบโอ้ตาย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  โทษโทษโทษ
บ่มีหรอก
โอ้โหโห โอเคอยู่เอา มันสิจมเดี๋ยวเอาออกกัน แต้มในปลาใหญ่วะ เอาลงไปเบิ่งกันขึ้นมาเมื่อกี้ไหม ปลาจอกเนี่ย นี่ปลาจอกตัวใหญ่วะไงปลาจอกไง ปลาโถ ได้ที่พี่น้องวานม่อนแม่นบ่ได้ที่แรกบ่ได้ วันนี้ทีมงานได้สุคนเลย โอ้ป่ามีป่ามี
วานซุ่มไปเรื่อยเห็นแล้วซุ่มไปกลับไปกลับมา เพิ่นเอาอยู่แถวนี้นะเพิ่นขึ้นมา
โอ้ปลาจอกไงปลาจอกโอ้เนี่ย เจ็บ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 โอ้ ปลาจอกไงวะ
ลาบแล้วลาบแล้วนี่ ลาบเลยนะ โอเค
วิถีชีวิตของคนหาปลา จัดไป เอาว่านก็ได้เก็บตลอดได้พี่น้องได้เด้ปลา ได้เด้พี่น้อง ว่าสิบ่ได้ได้ทุกคนอยู่ เอาขึ้นมาช่องนี้กันเจ้า เอาขึ้นมาพักนี้กัน ได้ทุกคนอยู่พี่น้องก็ได้กินอยู่เด้ ถือว่าได้หลายอยู่เด้ เบิ่งในแผงอ่อนยอนอยู่แต่ละถุงแต่ละคน เอาเบิ่งจังหน่อยเฮา นี่ <laughs> พี่น้อง บ่หน่อยได้ปลาแม่เบิ่งพุ่นพุ่นพุ่นขยงขยงขยง พุ่นพุ่น โอ้ยมีสู่ปลาพี่น้อง ขยงปลาปลานี่โอ้มี โอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้ทุกคน ปลาใหญ่ปลาน้อยก็พอได้เก็บอยู่
บอกขวางไว้เพี่ย นี่ก็ปลาเนี่ย
เฮ้ยพกไว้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  เฮ้ยพกไว้พกไว้
ปลาไงไว้ยังวะ
ปลายังนอกปลายังนอก
ไรนี่คือกันจะพอไปนั่นนั่น เอาดี ไปยังเอามันหมด
นั่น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 คือบุคุบรถ นั่นแม่คือบุดบุดดู มันเตรียมที่จัดสิหันวะ บ่แล้วง่ายแล้วเพิ่นได้หลาย สวย โอ้ยเขาหู้พี่น้อง เขาในหู้เราว่าได้พี่น้องเสียดายแต่ปลาใหญ่พะนะ เอาสู้ไป โอ้ยยายเพียเต็มแหเลยบาดนี้ ยายเพีย ปุ่นปุ่นป้อแต่ละคน ได้ทุกคนพี่น้อง ถือว่าโอเคดอกงานนี่
เสียบงูดอก ได้ปลาก็อยู่ไงเราบ่
ว้ายแต้มแต้ม
ปลาจอกไงเรา
ปลาจอกแง่อีกแล้ว ใส่ใส่
เต็มแห้ง
<laughs> เต็มแหอายะมาพี่น้อง โอ้โอ้โอ้แต่ละคนแม่มือนี่ไหม โอ้วานไปวานมาก็ได้พี่น้องได้ได้ได้ตัวใหญ่
เต็มแห้งนี้หมดเลย
รอบนี้เอาขึ้นมาพี่เลยว้ายถือท่มท่มมันท่ม เอาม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 า นี่เอามามา <laughs> เต็มแหเต็มแห โอ้ย รอบนี้ไหม รอบนี้ไหม เฮ้ย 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 ป๊าด เต็มแห เต็มแห นี่ ปลาจอก โอ้ย ตัวใหญ่พี่น้อง ตัวใหญ่ พุ้น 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 สุดยอดเลย ปลาน้อยก็หลาย ได้คือเก่าพี่น้องมื้อนี้ หมานคือเก่าทีมงาน เอา สุดยอด หาอยู่หากิน เอาเข้าโค้งแล้วพี่น้อง เข้าโค้งมาเจอกันแล้วบัดนี้ กับอีกทีมหนึ่งบัดนี้ ปลาเขาอยู่นี่แล้วบัดนี้ เอามาลุ้นห้าวนำพี่น้อง ทางนี้ให้เพิ่นห้าวกัน ห้าวสิถือบ่ เอา ซ้าย บู๊ งาม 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 งามอยู่เด้อพี่น้อง พุ้น พุ้น โอ้ ฝั่งพุ้นเอาขึ้นแม่ สวย พุ้น โอ้ บาทละเป็น 10 พุ้นเด้ เอา แหนี่เป็นจั่งใดเฮา เต็มคือกัน โอ้ หลายอยู่ หลายอยู่ โอ้ งาม งามคือกัน เค เค อ๋อ แต่ละคนแม่ดึงขึ้นมา จัดเลย เลยจัดเลย สวย แจ๋ว สวย สวย <laughs> พูด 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 โอ้ แม่พี่น้อง ดึงขึ้นแต่ละเทื่อแม่ หลาย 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 ถือว่าโอละพี่น้อง อ๋อ เบิ่งทางนี้ถืกบ่เนี่ย เซียนหลอด เออ พุ่นแม่โดดดองๆ อยู่ อ๋อ โอ้ย หาทางนี้ก็ดึงขึ้น ว้าย เซียนหลอดแม่ เบิ่งหลอด หลอดมัน โอ้ พุ่นแม่ แต้ม เบิ่งแต้ม อ๋อ แม่ ท่มแม่ ท่มจังใดวะ หัวเรือแม่ แม่ โอ้ เพิ่นหว่านหัวเรือเมื่อกี้แม่ เต็มอะหยะเลยบาดเนี่ย มันอยู่ใต้เรือบาดเนี่ย เอา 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 ยายจู ป๊าด สองคนนั่นแม่ แม่ พี่น้องสองคนนั่นแม่ ดึงขึ้นแม่ เซียนหลอดกับพ่อใหญ่จูขึ้น พุ่น พุ่น ป๊าด เบิ่ง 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 ป๊าด พุ่น พุ่น แม่ ยายจูแม่ ขึ้นฝั่งเลยแล้วว่ะ บ่ไหวดอกวะนะ ป๊าด พุ่นแม่ งาม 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 ป๊าด ขาวจนพูนเลย มีแต่ตัวใหญ่ๆ เนาะ อ๋อ มาแม่พันนี้ มาฟังพี่ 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 เอาพี่น้อง ย่างกลับไปหารถ พายถุงปลาไปสุคน เอา เอาพี่น้อง โอ้ ได้หิ้วสุคนวะ คุ้มอยู่ดอกมื้อนี้ โอ้ คือ คุณพ่อให้จูงหลายคัก
ไปบ้างหันแล้ว
โอ้ สรุปผลงานรอบแรกเด้นี่ สิขึ้นมากินข้าวก่อนพี่น้อง มาเก็บเอาปลามาแส่ เบิ่งในแต่ละคนได้ไหม
มันก็ได้สูสีกันนะ
เออ ปลาเสี่ยม ปลาสร้อย โอ้ นี่งาม เพิ่นล้างดี สวย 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 โอ้ เบิ่งแน่ หมานทุกคนเลยมื้อนี้ หมานทุกคน น้องหัวก็ได้คือกัน พูดมาแล้ว เอาวาง วางดู วางโชว์ดู โอ้โห โห โห ได้ทุกคนว่ะ เอา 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 พี่น้องมื้อนี้ เอาสิเฮ็ดน้อยอยู่น้อยกิน กินแล้วจังสิลุยต่อทีมงาน
ลุยอีกแล้ว
เอา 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 เก็บเลยบาดนี้
มองทางนี้มีน้ำล้างป่าวะ
ว้า <laughs> งามบางแต่พี่น้อง ว้า งาม งาม
หลายใส่ดู ได้หลายกว่ากูแม่
โอ้ งาม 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 งาม
โอ้ ได้หลายกูเนี่ย มันอยู่ใส่ไป มันได้หลายกว่าข่อยเลยบ่น
สิ โอ้ สูสีกัน
โอ้ย มันขวางเลยนี่ตัว
สูสี สูสี สองกระช่างนี่สูสีเลย <laughs> เอา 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 โอ้ เอาพักกินข้าวกัน พอได้อยู่ได้กินอยู่นี่ เอาพี่น้อง พักกิน ปั้นกินข้าวแล้วก็ลุยต่อพี่น้อง ก็บ่ายแล้วล่ะ สิหว่านลงไปแล้วก็จังสิกลับ เอาพากันหาหม่องลงแล้วพี่น้อง สั้นอยู่เด้ เอา ลำห้วย กุดเชียงสา เอาสิจัดกันเลย นี่เพียเราจัดก่อนหมู่ นี่เพียไปแล้ว โอ้ เลิกว่ะ เลิก เลิก น่าจะมีปลาใหญ่แต่ว่าก็สิกินเหนียวอยู่ เอา ยายจูก็สิจัด โอ้ ไป เอาละ โอ้ย ยายเพียไหม เฮ้ย เฮ้ย ปลาค่อ ใส่ ใส่ โอ้ นี่ปลาค่อ เอาปลาค่อ ปลาค่อ ปลาค่อยังใช้โชว์ ปลาโดเขาปลาค่อ ปลาค่อน้อย โชว์แน่ โชว์แน่ ปลาค่อน้อย พี่น้อง โอ้ย ตาหักแต่ว่า เอา ฝนกะตกพี่น้อง หาอยู่หากิน กะซุ่มกันไป หว่านไปนำ ซุ่มกันไปนำ หาปลาไปนำลำห้วยไปเรื่อยๆ พี่น้อง เอา ทีมงานกะบ่ายแล้วล่ะพี่น้อง ไปอีกจักหน่อยกะสิพากันกลับ เอา เบิ่งซุ่มอีกรอบนี้กัน พุ้นล่ะ บรรยากาศ ฝนตกริน แฮงเติบอยู่ <laughs> หมดมื้อเลยมื้อนี้ อ๋อ สิซูมกันพะนะ อ๋อ ซูมรอบนี้กันพี่น้อง อ๋อ เบิ่งซูม พี่ซูม อลังการเลย อลังการเลย โอ้โห เอา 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 งาม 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 พี่น้อง เฮ้ย ไปยัง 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 เฮ้ย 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 ลัด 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 เออ ออกดิ โอ้ย ลัดเลย เอา สาม โอ้ ได้บ่วะ เฮ้ย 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 ได้อีหลีเถียวนี่ โอ้ บ่ออกว่ะท่าน โอ้ย ผู้ดีก็ลากว่า เอาเต็มแหกัน ใส่ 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 หัว โอ้ ตัวใหญ่อยู่ตัวนั้น โอ้โห โห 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 น้องหัวได้แล้ว ปลาช่อน ปลาช่อน น้อง ว้าย ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ โอ้ งามแต่ว่าหัว เฮ้ย ตัวใหญ่เนี่ย โอ้ ท่านนี่กะวาน โอ้ เห็นปลาค่อใหญ่แล้วพี่น้องมื้อนี้ เฮ้ย โอ้ เก็บเลย นั่น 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 กำลังเก็บปลาค่อ โอ้ ยกแล้ว ยกแล้ว ใส่ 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 โอ้ เห็นปลาค่อใหญ่แล้วพี่น้อง <laughs> คุณ เอาลง เอาหางลงแล้ว เอาหางลงแล้ว โอ้โห โห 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 ปลาช่อนแม่ เออ มัน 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 เอารอบสองก็ได้อยุ่นบ่ โอ้ พอได้อยู่ พอได้อยู่ นี่รอบสองเลยพี่น้องนี่ เอาแต่ละคนก็โอเคเลยล่ะ เอารอบสอง รอบสอง หลังกินข้าวแล้ว เอากำลังสิขึ้นมากัน กำลังสิขึ้นมาว่านะ สิกลับบ้านแล้วล่ะพี่น้อง แต่ละคนก็ถือว่าได้ละพี่น้อง เอาทยอยขึ้นมาแต่ละคน ขึ้นมาเบิ่งผลงานยายเพียเลย เบิ่งหันเบิ่งเสียหลอดไปแล้ว โอ้ ได้คือเก่าพี่น้อง รอบสองนี่นี่ รอบแรกเอาไปแช่ไปแล้ว นี่รอบสอง วางลงจักหน่อยดู โอ้ บ่วางก็ได้ โอ้โห โห โห โอเค โอเค ไอ้เบียร์ เอา หมานทุกคน พุ้น โอ้ย ถือถุงปลาขึ้นมาพี่น้อง แต่ละคน เอาไปเบิ่งเช็คแต่ละคนเลยมื้อนี้ หมาน หมาน นี่คือรอบสอง ว้าย พุ้น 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 ยายจู พุ้น เต็มถุงรอบที่สอง เอา หลายคือเก่า พุ้น เซียนแต้มก็หิ้วมา โอ้ น้องหัวมื้อนี้มาดีว่ะ รอบสองนี่ มีตัวใหญ่ด้วยว่ะ
รอบสอง
เอา มีตัวใหญ่ มีตัวใหญ่ เค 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 เซียนอัน น้องพง โอ้ สุดยอดเลย เอา บ่ยาก บ่ยาก
แฟนจำให้รถไฟแบบนี้
พุ่น โอ้โห งามงาม โอ้ คือนิ่งแต่ว่ารอบนี้แหละ โอ้ แต่เก่าแต่กินข้าวแล้วบ่สู้เด้ บัดนี้สู้ไหม เบิ่งแน่พี่น้องแต่ละคนไหม โอ้ เบิ่งเซียนอันมานี่ มาแล้ว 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 ทีมงาน สุดยอดพี่น้อง ได้ทุกคนมื้อนี้ หาอยู่หากิน เอาสิกลับบ้านแล้วเด้อบาดนี่ ลาแล้ว ฝนกระตก ทีมงาน เอา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องพ่อใหญ่บลพาลุย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไป ขอบคุณครับ